สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกฤษพันธ์ นาหอมพล ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลหนองแก อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ ซึ่งนะคะเรามาอบรมในวันนี้เป็นการทบทวนโครงการหรือนวัตกรรมของ Smart Kids ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเราได้มีการติดตามประเมินผลและมีการพัฒนางาน ซึ่งแล้วก็มันก็มีปัญหา เราได้นำปัญหาตรงนั้นมาปรับปรุงแก้ไขในโครงการอบรมในวันนี้ เพื่อมาหาแนวทางร่วมกัน เพื่อจะพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราให้ มี ความก้าวหน้าพัฒนาในด้านของเทคโนโลยีให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรา มันจะมีปัญหาอยู่หลายด้านที่เรานำมาแก้ไข มาขอคำแนะนำจากวิทยากรอาจารย์ที่เข้าร่วมอบรมในวันนี้นะคะหนึ่งก็คือปัญหาด้านเทคโนโลยีการใช้โทรศัพท์ สองก็คือปัญหาด้านการคีย์ข้อมูล อาจารย์คุณครูบางท่านยังไม่เข้าใจ นะคะสามก็คือด้านเอกสาร ซึ่งเราจะสามารถลดภาวะในการใช้เอกสาร ใน ที่เราจะมาทำข้อมูลในเรื่องของโทรศัพท์ลงไปได้มากนะคะ เราจะนำปัญหาหนึ่ง ก็คือ วันนี้เราได้ความรู้ในหนึ่งก็คือด้านการทำโลโก้ แล้วก็เราเอาเรื่องของ การทำข้อมูลเด็กในบางส่วน เช่นน้ำหนักส่วนสูง ซึ่งเราไม่สามารถที่จะ มีความรู้ในเรื่องนี้นะคะอาจารย์วิทยากรก็ได้แนะนำวิธีการทำโลโก้และการทำข้อมูลน้ำหนักส่วนสูง ซึ่งเป็นการต่อเติมในการส่งเสริมพัฒนาการเด็กที่โรงเรียน และเราก็มีการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาหารนะคะ อาหารของเด็กที่จะให้เด็กทานในแต่ละวัน และการคีย์ข้อมูลในการปรับปรุงปรับปรุงแก้ไขข้อมูลของคุณครู ข้อมูลของนักเรียนนะคะ แล้วก็แบบบันทึกรายงานต่างๆ การการปักหมุด ซึ่งเรานำปัญหาต่างๆในโครงการที่เรามีการอบรมตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำมาแก้ไขปรับปรุงในวันนี้ แล้วก็มีการปรับ รู้ถึงว่าปัญหาต่างๆนั้นนะคะ เรามีการปรับปรุงแล้วมันมีการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้น แล้วเราก็จะนำความรู้ตรงนี้ไปปรับปรุงและก็ไปแก้ไขในสิ่ง ปัญหาที่เราพบมาแล้วนำมา เข้าร่วมอบรมในวันนี้ และที่สำคัญนะคะ อาจารย์ทั้งสองท่านวิทยากรทั้งสองท่านน่ารักมาก ดูแล take care เป็นอย่างดีเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมรดาวงศ์อรุณนะคะตำแหน่งครูชำนาญการนะคะ จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลหนองแก อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ วันนี้ที่ได้มาอบรมที่ททร ก็ได้ความรู้ต่างๆมากมายนะคะ เช่น หนึ่ง ได้ สำรวจข้อมูลใน Smart Kids ของเทศบาลของเรานะคะว่าถูกต้องไหม แล้วก็เป็นปัจจุบันไหม ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเด็กชื่อเด็กนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องการทำแอปพลิเคชันใหม่ๆ เช่นการทำโลโก้ต่างๆ เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของ ศูนย์พัฒนาเด็กของเราค่ะ เยอะแยะมากมายนะคะ เช่นการ ทำโลโก้ ข้อมูลครู ข้อมูลเด็กนะคะ แบบรายงาน แบบตรวจสุขภาพ แบบน้ำหนักส่วนสูงนะคะ ต้นค่ะ ขอขอบคุณอาจารย์ที่ให้ความรู้มากๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววัฒนาศรีภูธร มาจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลหนองแก อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู จากที่ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลหนองแก เราได้มาทบทวนและแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับนวัตกรรมของโครงการ Smart Kids ซึ่งได้เพิ่มเติมความรู้เรื่องน้ำหนักส่วนสูง และได้เรียนรู้เทคโนโลยี พัฒนาจากเดิมได้รับ ความสะดวกสบายในการใช้งานที่ดีขึ้น และได้รับ ผลการคำนวณที่แน่นอนในเรื่องของการคำนวณน้ำหนักส่วนสูง และวันนี้ เรา ได้มาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการสร้างโลโก้หรือ ใช้ความรู้ที่เราได้เจอปัญหา ในครั้งที่แล้วได้กลับมาทบทวนในครั้งนี้ ก็ถือว่าทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลหนองแกของเราได้รับความรู้มากมาย ซึ่งทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลหนองแก ถ้ามีโครงการ เกี่ยวกับ นวัตกรรมโครงการ Smart Kids ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราก็พร้อมยินดีที่จะมารับคำแนะนำและแก้ไขในขั้นตอนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ